สวัสดีครับผม Hnum Thongdang แรงแรเตนครับวันนี้ Hnum Thongdang มาอยู่ที่ภูเวียงครับผมบางสวรรค์ อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม เราก็จะมาเจอกับซุ้มทางเข้าครับผม สวนดอกไม้ เหมือนอยู่ภาคเหนือเลยพี่น้อง ดอกไม้ก็เริ่มจะเป็นดอก เริ่มจะแตกดอก ครับผม
นี่ดอกสีเหลือง เขียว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 
นั่งกาแฟเสร็จเราก็ออกมาถ่ายรูปกันต่อครับผม กับบรรยากาศ ตอนเย็นๆพี่น้อง ถ้ามานี่ก็คือบ่ายสอง เป็นต้นไปบรรยากาศจะร่มรื่นดี ดอกยังเขียวกันอยู่ ใครที่ว่าอยากย้ายสวยงาม ก็มาตอน ปลายเดือนครับผม ปลายเดือนธันวานี้น่าจะสวย แต่ณวันนี้ นี่แหละครับผมผึ้งเหลืองผึ้งเหลือง
มีก้อนเมฆด้วย ก้อนเมฆอยู่ใต้ต้นไม้
แรงกว่างี้สิ
มันรองมาเพื่อก็
เบะ ไปนั่นน่ะเบะ
แต่ความรู้สึกเหมือนเดิม
ไปซื้อหญ้ามาให้หน่อยไปเถอะ บริการขายหญ้าครับผมขายหญ้า มันรองมาเพื่อกันนะวัด
โอ้
มันรองมาเพื่อ เอ๊ะมันรองมาเพื่อ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้
นี่นี่นี่กิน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 
มันรองมาเพื่อ
แม่ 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 เพิ่งไม่ลงอ่ะ กิน
<laughs>
แม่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 มาเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะร้องทำไม โอ้โหยกขึ้นยืนโดโดโดขึ้นยืนโตเองเลย
นู่ตัวนู่ไปได้กินนะ
เอามันอยู่นอกกันเนาะ
<laughs>
มันไปอยู่นอกโค
อ๋อนั่นไงเราบอกว่านอกคอก
มันคือนอกโคก
ให้ลูกกินมั่งเร็ว ไอตัวเล็ก
มันโลมันกินนม
อ๋อลูกกินนมมั้ย
เออ
ลูกกินไม่เป็นที่เหรอ
นั่นนะ
นี่ตัวเมียจะแม่ตัวผู้ แม่ แม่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  หัวสั้นหัวสั้น
<laughs> เยง
หัวสั้นหัวสั้น
เยงเยงเยง
เอาไม่เอาเลย ตัวนู้นไม่เอาอ่ะ
ยามเย็นก็จะค่ำก็ เป็นบรรยากาศที่ดีครับผม ดูรถ กับตอนแรกที่มาพี่น้อง โอ้ เต็มแน่นถนัดเลยครับผม นี่ ยิ่งแต่ว่า อีก4-5 วันข้างหน้าหรือ10 วันข้างหน้า จะเยอะกว่านี้ครับผม เพราะว่าดอกไม้กำลังบานดี นี่แหละครับผมมาก็ได้ พระแสงบางสวรรค์ สุราษฎร์ธานี ภูเวียง